สมาพันธ์สปาผนึกหอการค้า สมาคมท่องเที่ยวทั่วไทย ปักธงเกาะสมุย ดันไทย สู่ฮับ เวลเนส ทัวริซึม ตั้งเป้าชิงส่วนแบ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากตลาดโลก เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาพันธ์สมาคมสปาแอนด์เวลเนสไทย เดินหน้ายุทธศาสตร์เชิงรุก ผนึกกำลังหอการค้า และสมาคมท่องเที่ยวทุกภูมิภาค ผลักดันประเทศไทยสู่จุดหมายปลายทาง ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Wellness Tourism อย่างยั่งยืน หวังภาครัฐขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพจริงจัง เพื่อดึงเม็ดเงินมหาศาลเข้าประเทศ ในการประชุมคณะกรรมการสัญจรครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมรอยัลเมืองสมุยวิลล่า อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณชวนัส สินธุเขียว ประธานสมาพันธ์สมาคมสปาแอนด์เวลเนสไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาพันธ์ นางชนันทิพย์ธนภัทรธีรานันท์ นายกสมาคมสปาสมุย นางวันวลีตันติการ ประธานที่ปรึกษาสมาคมสปาสมุย พร้อมด้วยนายกสมาคมสปาจากทั่วประเทศ ได้ร่วมหาแนวทางขับเคลื่อนผู้ประกอบการสุขภาพในแต่ละภูมิภาค โดยมุ่งเน้นให้ภาครัฐเร่งนโยบายเศรษฐกิจสุขภาพ Wellness Economy เพื่อดึงส่วนแบ่งทางการตลาดจากอุตสาหกรรมสุขภาพโลกที่มีมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ อ้างอิง จี ดับเบิลยู ไอ ซึ่งหากไทยครองส่วนแบ่งเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะสร้างรายได้มหาศาลและกระจายสู่เศรษฐกิจฐานรากได้อย่างแท้จริง คุณชวนัสกล่าวว่า ทางสมาพันธ์พร้อมทำงานร่วมกับภาครัฐและเอกชน เพื่อยกระดับมาตรฐานธุรกิจสุขภาพ สร้างเครือข่ายเชื่อมโยง และผลักดันไทยสู่การเป็น Health and Wellness Hub ทั้งในระดับภูมิภาคและสากล โดยธุรกิจสปาและเวลเนสมีความเชื่อมโยงกับหลายหน่วยงานรัฐ ไม่เพียงแค่กระทรวงสาธารณสุข แต่ยังรวมไปถึงกระทรวงพาณิชย์ในด้านการใช้วัตถุดิบสมุนไพรและสินค้าชุมชน และรวมไปถึงการจ้างงานในท้องถิ่น เราพร้อมเชื่อมโยงกับข้อมูลทางด้านการบริการ Wellness Tourism ในแต่ละจังหวัด เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว และหน่วยงานต่างๆ ที่ต้องการใช้บริการในทุกพื้นที่ของประเทศไทย คุณชวนัส สินธุเขียว ประธานสมาพันธ์สมาคมสปาแอนด์เวลเนสไทย กล่าว
แน่นอนค่ะนโยบายของสมาพันธ์นะคะก็จะทำงานร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน บูรณาการและขับเคลื่อนในเรื่องของ Spa and Wellness ของประเทศไทย ไปสู่ทั่วทุกภูมิภาคนะคะอันนี้ก็เป็นโอกาสเป็นวาระที่ดีที่เราได้มาเยือนเกาะสมุย แล้วก็ก็จะเป็นการดีที่วันนี้ค่ะเป็นตัวแทนจากทั่วทุกภูมิภาคจะไปดูงานนะคะที่สมาคมสปาสมุยเนี่ยได้คัดเลือกแล้วก็ติดต่อให้เราไปชมที่ Four Seasons กามารยา แล้วก็ที่เซเลส เราก็จะเห็นในเรื่องบริบทในเรื่องของการผนวกนะคะในเรื่องของ Wisdom แล้วก็ Innovation ที่จะมีใน สาม แห่งนี้ที่เราจะไปเยี่ยมชม ก็ขอให้หน่วยงานภาครัฐนะคะทั่วทุกภูมิภาค รวมทั้งส่วนกลางเองนะคะสนับสนุนในการขับเคลื่อนนะคะอุตสาหกรรม Spa and Wellness ไทยนะคะเพราะเรามั่นใจเหลือเกินนะคะว่าหลายๆกระทรวงสามารถผลักดันในเรื่องนี้และตั้งธงปักหมุดให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน Wellness Destination ของโลกได้
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน